โอเครอดชีวิตจากหุ่นโชว์อุ้ย ยังไงมีนับถอยหลังด้วยยิงก่อนนะไม่รู้ยิงไปก่อน <laughs> ยิงไปก่อนหนุกเว้ยหนุกเว้ย หนุกตรงที่มันยิงได้ด้วยยิงอะเอาเนี่ยมีปืนไม่กลัวหรอกผีก็ผีเนี่ยฮะมาเนี่ย <laughs> ผีก็ผีเนี่ย <laughs> มาเนี่ย ยิงกระสุน <laughs> จะกลัวจะน่ากลัวตรงกระสุนหมดเลยแหละ โอเคดีอะเติมกระสุนให้ไวอะโอเค มันวาร์ปต่อหน้าเลยฮะ มีไหมใช่ไหมเฮ้ยไหนไหนเอ้ยอยู่นี่ นี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก17 วิอะโอเค อู้เสียงเพลงประกอบก็เร้าเหลือเกินโอเค โอเค เรียบร้อยโอ้ไม่หมดอ่ะมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะเดี๋ยวนะ14 วิโอเคอ๋อต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้โอเค เย้ ไม่ยากเท่าไหร่อะ โรงอาหารสยองขวัญ <laughs> เฮ้ยมันวาร์ปมาใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวเนาะ ไหนอ่ะอุ้ยนี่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 โอเค โอเคเรียบร้อย